สวัสดีครับ กลับมาพบกับ krucom99 นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแก้ปัญหาซับหมึกเต็มนะครับ เครื่องปริ้น epson L3110 จะมีวิธีการอย่างไร มาชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับทำการปิดแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับ ก็ไปที่แว่นขยายนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าไวรัสเข้าไปนะครับเจอตัวนี้เลยนะครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็มาที่ Manage Setting นะครับกดปิดตัวนี้ไปหนึ่งครั้งนะครับ พอปิดเสร็จปุ๊บก็ทำการแตกไฟล์ครับหลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็แตกไฟล์นะครับเนี่ยแตกไฟล์ ก็จะได้โปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาให้ทำการคลิกขวานะครับ คลิกขวา แล้วก็ run as admin รหัสผ่านอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ รหัสผ่านก๊อปมาเลยนะครับ วาง เสร็จแล้วโอเคดำเนินการต่อเครื่องปริ้นไว้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บนี่นะ เราก็ select เครื่องปริ้นนะครับ ถ้ามีหลาย อันนี้เราต่อไว้แล้วนะครับ มันก็จะเลือกให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเราต่อเครื่องปริ้นอยู่นะครับ เลือกพอร์ตครับ นี่ครับ ต้องต่อเครื่องปริ้นอยู่ด้วยนะครับ ก็กดไปหนึ่งครั้งปั๊บ โอเค Particular Adjustment Mode นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็มองหา นี่เลยครับ ตัวนี้ครับ Wet Ink Pad Counter นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ กดโอเค นี่ครับ ติ๊กถูก Main Pad Counter กับตัวนี้เลย ติ๊กทั้งสองตัวเลยนะครับ เราจะเช็คก่อนว่าเครื่องปริ้นเราปริ้นไปกี่แผ่นแล้วนะครับนะกดเช็คครับ เห็นไหมครับ เครื่องปริ้นตัวนี้สามารถปริ้นได้ 6,345 แผ่นนะครับปริ้นครบไปแล้วนะครับนะปริ้นครบไปแล้วเราก็ทำการเคลียร์เลยครับ ติ๊กทั้งสองตัวเลยครับ กดนี่เลยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับเขาบอกว่าให้เราดำเนินการปิดเครื่องปริ้นนะครับ ปิดแล้วเปิดใหม่ โอเคนะครับ ปิด โอเค โอเคเดี๋ยวผมไปปิดเครื่องปริ้นก่อน ตอนนี้ผมได้ดำเนินการปิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองดูซิว่าหายไหม เช็คใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะหายไปแล้วครับ เรียบร้อย ก็สามารถใช้งานได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ